เข้าสู่การเดินทางตอนที่ 2 แบบ Family Trip ในสวิตเซอร์แลนด์ซีซั่นที่ 2 ไปกับ The Bucket List ครับ ในตอนนี้นะครับเราจะพาคุณไต่ระดับขึ้นสู่ยอดเขาทิตลิสครับ ที่ถือว่าเป็นไข่มุกแห่งเทือกเขาสวิสแอลป์ครับ ไปสัมผัสความเย็นจับใจบนยอดเขาที่มีความสูงมากกว่า 3,000 เมตร เหนือระดับน้ำทะเลครับ ขึ้นมาแล้วนะครับเราก็มาเดินปล่อยใจกันบนลานกว้างกว่า 800 เมตรครับ ก่อนที่เราจะไปขึ้นที่สะพานแขวนนะครับหรือว่าทิตลิส Cliff Walk นะครับสะพานแขวนที่สูงที่สุดในยุโรปครับ จากนั้นพาลูกชอนนะครับไปโบยบินกันที่ Ice Flyer ครับ chairlift ที่ทำให้เราได้เห็นความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติในมุมมองที่แตกต่าง ปิดท้ายด้วยการพาลอดถ้ำน้ำแข็งพันปี ที่ Glacier Cave ติดตามทั้งหมดนี้ได้ใน The Bucket List วันนี้ครับ ในตอนนี้นะครับผมและครอบครัวครับอยู่กันที่เมืองเอนเกลเบิร์กครับซึ่งเป็นประตูสู่ยอดเขาติดลิสครับ หลังจากที่เรานะครับเก็บของกันที่โรงแรมกันแล้วนะครับ เราก็ออกเดินทางนะครับจากสถานีเอนเกลเบิร์กครับมุ่งหน้าสู่สถานีกระเช้าทิตลิสวาเล่ station ครับใช้เวลาเดินประมาณ 10 นาทีครับเดินแบบชิวๆกันเลยนะฮะมาถึงนะครับเราก็จะเห็นสถานีตรงหน้าแบบนี้ครับข้างสถานีก็จะมีร้านอินเตอร์สปอร์ตนะครับให้คุณได้เติมเครื่องกันหนาวนะครับถ้าไม่มั่นใจนะฮะรวมถึงเช่าอุปกรณ์สกีได้อีกด้วยครับหลังจากนั้นนะครับก็เดินเข้าสู่สถานีครับมีป้ายต้อนรับเป็นภาษาไทยแบบนี้ด้วยแหละครับ
ตอนนี้นะครับเราก็จะมาถึงหน้ากระเช้าทิตลิสแล้วเรียบร้อยนะครับ เราได้บัตรผ่านมาแล้วเรียบร้อยนะ
นี
แล้วเราก็เห็นสังเกตไหมครับมีการ
่
up เสื้อผ้านิดนึงนะครับ เพราะว่าเราจะขึ้นไปบนที่หนาวๆแล้วนะ นี่ดูลูกชอนก็
มีเปลี่ยนเป็นชุดสกีส่วนตอนนี้ลูกชอนหลับอยู่
up แบบหลับๆด้วยเอาแรงนะ
เอาแรง
<laughs> โอเค งั้นเราไปลุยกันที่ทิตลิสกันเลยครับไป
ใช่ let's go
แล้วก็มีธงชาติจีนด้วย มีธงชาติไทยหรือเปล่าไม่รู้นะฮะตะกี้เห็นธงชาติพม่าด้วยนะ น่าจะมีธงชาติไทยด้วยนะ
สำหรับการเดินทางขึ้นสู่ยอดเขาติลิสนะครับจะแบ่งเป็น 2 ช่วงครับ ช่วงแรกจะเป็นช่วงของเอนเกลเบิร์กทรุปเซ่และก็สแตนครับ โดยการเดินทางช่วงนี้นะครับเราจะใช้ cable car ที่ชื่อว่าทิลิสเอ็กซ์เพรสนะครับเป็น cable car แบบดั้งเดิมครับไต่ระดับสู่สถานีสแตนนะครับ แต่ระหว่างนี้นะครับสามารถแวะทำกิจกรรมต่างๆ อาทิเช่น Snow X Park นะครับได้ที่สถานีทรุปเซ่ครับ มากับ The Bucket List ต้องไม่พลาดกิจกรรมบนลานหิมะอย่างแน่นอนครับ ติดตามกันได้ในตอนต่อไปนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเรากำลังไต่ระดับสู่สถานีสแตนกันแล้วล่ะครับ พอมาถึงที่สแตนนะครับก็จะเข้าสู่การเดินทางในช่วงที่ 2 ครับ เราจะเปลี่ยนมาขึ้นกระเช้าที่ชื่อว่าติลิสโลแตครับ ซึ่งเป็นกระเช้าลอยฟ้าหมุนได้ 360 องศาแห่งแรกของโลกครับ ตลอด 5 นาทีนะครับของการขึ้นกระเช้าอันนี้นะครับ กระเช้าก็จะหมุนช้าๆนะครับทำให้คุณได้เห็นวิวแบบพาโนรามาของเทือกเขาแอลป์นะครับ ครบ 360 องศากันเลยล่ะครับ
เฮ้ยแปลกดีอะไม่เคยเห็นกระเช้าแบบนี้
จริง
ปกตินี่มุมเดียวเนาะ โอ้ครับ
นั่นไงเห็นยอดเขา
และตอนนี้นะครับทิตลิสโลแตก็ได้พาเรามาถึงความสูง 3,020 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลบนยอดเขาทิตลิสแล้วล่ะครับ
ถึงแล้วนะครับทิตลิสนะครับ 3,020 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลหรือว่า 10,000 ฟุตหรือ 10,000 feet พอดีเลย นะตอนนี้เราก็ลงกันไปครับลงกันไป
มาถึงบนทิตลิสแล้วนะครับผมก็กดลิฟต์ขึ้นมาชั้น 5 ครับเพื่อที่จะมาที่ลานกว้างด้านบนครับที่นี่ก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับที่เราได้เห็น 3,020 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลแล้วก็เห็นยอดเขามากมายนะครับถ้าอากาศเคลียร์ๆนี่เห็นยอดเขาเยอะมากเลยแหละครับช่วงที่เราไปนะครับทิตลิสเขามีโปรเจกต์ใหม่ครับนั่นก็คือ Build the Future นะครับที่จะเป็นโปรเจกต์ตั้งแต่ปี 2023 ถึง 2029 ครับเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงทิตลิสนะครับให้ขึ้นได้ 365 วันตลอดทั้งปีเลยแหละครับ
ตอนนี้เราก็อยู่บนทิตลิสแล้วนะครับ เย้วิวสวยมากนะทะลุเมฆมาเลยเห็นไหม
เราอยู่บนเมฆนะลูก
เห็นไหมข้างหลังเราเป็นทะเลเมฆหมอกเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงจุดชมวิวกันนะมีทั้ง cliff walk มีทั้งอะไรหลายๆอย่างเลยนะที่พาเราไปดูกันเนาะ
ที่เราจะพาไปดูกัน
ปากสั่น
แล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่าต้องทำอะไรเบาๆเหมือน
<laughs> ใช่ใช่ใช่เพราะว่าอุ้มเด็กอยู่ด้วยใช่
ช้าๆด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวลองดูว่าเด็กจะชอบแค่ไหน
โอเคอยากลงเดินไหมลูก
ยังหนาวอยู่นิดนึง
อยากลงเดินไหม ยังโอเค งั้นเราไปเดินกันต่อนะครับตอนนี้เราขึ้นลิฟต์มาชั้น 5 นะครับแล้วเราก็จะเดินต่อไปทางนู้นนะครับประมาณ8 นาทีนะครับเราก็จะถึงไฮไลท์นะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับไป
Let's go.
ตอนนี้เราอยู่ใน Ice Fire แล้วตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า Build the Future นะครับก็คือจะเป็นโครงการตั้งแต่ปี 2023 นะครับจนถึง 2029 นะครับเพื่อที่จะทำให้ทิตลิสแห่งนี้นะครับสามารถเปิดได้ตลอด
360
365 วันนะครับก็จะกำลังสร้างหลาย ๆ อย่างเลยนะเดี๋ยวเราต้องมาอัปเดตเรื่อย ๆ นะครับเดี๋ยวคุณโอลิเวียก็จะเชิญมาเรื่อย ๆ นะทุกปีปีละหนนะ
อะไรอัปเดต
<laughs> อันนี้เสร็จทีก็มาทีอันนี้เสร็จทีก็มาทีเนาะเนาะ <laughs> ครับแล้วตรงนั้นมี cliff walk ด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปเดินดูกันว่าได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าเขาจะให้ความปลอดภัยเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับถ้าไม่ปลอดภัยลมแรงเขาก็จะปิดนะครับที่นี่ Safety First อยู่แล้วนะครับถ้าครับมาที่สวิตนี่ไม่ต้องห่วงเลย นะพร้อมไหมลูกไปไหม
Are you ready?
Are you ready?
Oh, yeah.
เย่ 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 จับไว้จับไว้จับไว้ โอ้
เย
ตอนนี้เราคือ
้
Ice Fire นะครับ ก็เป็นการนั่ง chairlift นะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งแบบ round trip นะครับวน ขึ้นไปลงมานะครับ เป็นไงลูกชอบไหมครับ ลูกชอบไหม
ชอบไหม
นี่คือ chairlift ไงเหมือนที่หนูไปนั่งที่สถานทูตไงใช่ไหม แต่นี่ของจริงครับลูกของจริงนะครับลูกเห็นไหม
มามีสัญญากับหนูว่ามามีจะพามาหิมะใช่ไหม ใช่ไหมมามีเกี่ยวก้อยหนูแล้วใช่ไหม
ชอบไหมครับ ชอบไหมหนูเป็นเด็กดีไหมทำเป็นเด็กดีใช่ไหม
ฉันเป็นเด็กดีใช่
ครับ ก็คือมันจะนั่งตั้งแต่ความสูงนะครับ 3,040 เมตรนะ ลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราวนขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ตะกี้เห็นชอนกรี๊ด
ฉันตลกอ่ะ
นี่ bye bye ให้พี่บอกมือ bye bye พี่ โอเค
กำลังจะไปแล้วนะ
ไปแล้วนะไปแล้วนะ เดี๋ยวมันจะดึงเร็วๆวูดวูดเลยนะวูดวูดเลยนะ
ขึ้นเลยนะ
ไปแล้วนะ
ไปเล
<laughs> เย้
ย ว้าว พี่ชันยิ้มให้มีหน่อยยิ้มมีธุรกิจ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
นะ
ไม่มีเฮลิคอปเตอร์เหรอ
มองไม่เห็นจอนะ ใส่ถ่ายเลยอ่ะ
นี่ได้มาเรียบร้อยนะครับ 17 ฟรังนะฮะ 17 ฟรังนะครับ ได้ทั้ง digital file แล้วก็ได้รูปนะครับ นี่เปลี่ยนรูปไปแล้วอะลูก เปลี่ยนรูปไปแล้ว โอเค อ่ะ นี่ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปให้ดูข้างในแล้วกันนะ ว่าเป็นยังไง ตอนนี้เราก็มาอยู่บน cliff walk แล้วนะครับ
เขาบอกว่าเป็นสะพานแขวนที่
สูงที่สุดในยุโรปนะครับ
สูงที่สุดในยุโรป
ต้องมีความยาวถึง 150 เมตรเลยนะ
ใช่
ตรงนี้เนี่ยเราอยู่สูงถึง 3,020 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลเลยนะ แล้วก็
ใช่
ใครมาตรงนี้เนี่ยผมอยากให้มาถ่ายรูปกันนะ ผมว่าสวยมากๆเลยนะครับ
ขึ้นตัวนี้แล้วก็ หาป๊าป๊าเอง
ป้าเลย โอ้ น้ำสวยป้าขึ้นมาเลยนะลิด
ทิดลิด เย้
ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับได้มากับครอบครัวนะครับในสถานที่ที่สุดยอดแบบนี้นะ
ใช่
นะฮะนี่ก็เป็นครั้งที่2แล้วนะครับที่ลูกชอนได้ เห็นหิมะแบบเต็มๆแบบนี้นะแล้ววันนี้หิมะละเอียดยิบเลยเหมือนแบบว่าเพิ่งตกมาโปรยปลายลงมาใหม่ๆเลยครับเมื่อสักครู่นี้นะครับเราก็ไปที่ Cliff Walk นะครับซึ่งเป็นตัวสะพานนะครับที่เป็นสะพานแขวนสูงที่สุดในยุโรปนะครับซึ่งมีความสูงถึง 3,020 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลนะครับแล้วก็มีความยาวถึง 150 เมตรนะครับถ้าอากาศดีๆอากาศแจ่มๆนะครับถ่ายรูปสวยมากนะครับแล้วก็ถ่ายไปอวดใครใน IG เนี่ยรับรองว่าไลค์เพียบเลยนะฮะ
กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องครับ ผมก็พาคุณมา1ใน 3 ห้องอาหารครับ นี่คือห้องอาหารที่ชื่อว่าห้องอาหาร self-service ครับ หรือว่าห้องอาหารบริการตัวเองนั่นเองครับ
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องอาหารแบบ self-service นะครับจริงๆแล้วที่นี่เขามี 3 ห้องอาหารนะครับมีห้องอาหาร self-service à la carte แล้วก็ห้องอาหารแบบกรุ๊ปนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามาใกล้จะ4โมงแล้วเขาก็เริ่มปิดแล้วแต่เราเนี่ยสามารถยังตักได้อยู่นะครับอยากกินอะไรก็ตักได้เลยนะครับเป็นแบบ self-service นะครับมีพิซซ่ามีพาสต้ามี chicken nugget มีไส้กรอกนะครับแล้วก็มีพวกแกงนี่เอาใจคนอินเดียนะเนี่ย นี่ไง soup of the day เป็นซุปใสนะครับซุปใสผัก consommé นะครับ อันนี้เป็น กูลาชครับซุปกูลาชซุปเนื้อ เนี่ย
Mira, pero estás aquí. No, esa es mía.
คุณตักคุณก็ดูราคานะครับ อันเนี้ย9ใช่ไหม9ก็ตักไปก็รวมรวมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไปจ่ายตังค์ข้างหน้านะครับ เป็นแบบ self-service อันนี้ก็เป็นพิซซ่านะครับพิซซ่า vegetarian
With French fries or no French fries?
พี่
With French, okay.
with french fry ตอนนี้อาหารของเราก็มาแล้วนะครับ เต็มโต๊ะเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็น self-service นะฮะที่คุณสามารถตักที่สิ่งที่คุณอยากกินได้นะ
ใช่
แล้วก็จ่ายตามที่คุณตักได้เลยนะครับ
ใช่เรียกได้ว่าเป็นห้องอาหารที่วิวดีที่สุดในโลกได้เลยนะ
วิ วดีมากๆวิวดีมากๆวันนี้ผมสั่งนะครับ soup of the day นะครับเป็นซุปผักนะครับซุปใสผักนะโอ้ผักกลับมาเต็มๆเลยเห็นไหมใครชอบกินซุปใสก็ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีนักเก็ตอันนี้เป็น portion ของเด็กนะครับ ก็คือเป็น portion เล็กนะครับ
โอเคมีอันนี้ด้วยเหรอ
แล้วก็มี สปาเกตตี้นาโปลีครับเป็นซอสมะเขือเทศนะครับสไตล์นาโปลีแล้วก็มีไส้กรอกหมูลมควันนะครับเราก็เป็นไส้กรอกเนื้อวัวนะครับนี่ไส้กรอกวัว แล้วก็มีซุปกูลาชนะครับกูลาชซุปด้วย รวมถึงนี่ด้วยนะฮะมีพายด้วยนะครับมีพายแอปเปิลด้วยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราขอ enjoy กันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราขอเติมพลังก่อนแล้วเราไปลุยกันต่อในหิมะนะครับ
โอเค
แล้วตอนนี้นะครับเรามาอยู่หน้า Glacier Cave นะครับหรือว่าถ้ำน้ำแข็งนั่นเองนะครับเพราะว่าเวลาเราขึ้นมาบนเขาเนี่ยจุดเด่นของสวิตเซอร์แลนด์อีกอย่างนึงคือมีถ้ำน้ำแข็งแทบทุกที่เลยนะและที่นี่เราก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเราไปดูข้างในครับว่าเป็นยังไงครับกับ Glacier Cave ครับลูกพร้อมยัง Are you ready?
เย้เร็ว โย
Are you ready? โอเคไปเลย
Let's go เย้เร็ว
ไป เย่เย่
เย้
เย่
สวยระวังลื่นนะคะ
ระวังลื่นนะครับลูกโอ้ยลื่นเห็นไหมลื่นลื่นจับมือป๊าป๊าไว้
จับไว้จับเราไว้
โอเค จับมือป๊าป๊าไว้นี่มันเป็นน้ำแข็งจริงๆเลยนะลูกเนี่ย เป็นธารน้ำแข็งนะลูกธารน้ำแข็ง สไลด์เหรอลูกสไลด์อ่ะโอ้
พี่วัวอยู่ในน้ำแข็งด้วย
นี่ มีพี่วัวอยู่ในน้ำแข็งด้วยช้อนดูช้อนดูพี่วัวอยู่ในน้ำแข็งเห็นไหมนี่กระดิ่งของคอวัวลูกเห็นไหม ทำไมไปอยู่ในน้ำแข็งนะเนี่ยฮะทำไมไปอยู่ ทำไมไปอยู่ในน้ำแข็งล่ะครับลูก โอ้นี่ไงเจ้าไอเอสไงนี่ฮะเจ้าพี่กระลูกดูพี่กระรอกไงที่ป๊าป๊าเคยให้ดูในไอเอสไงลูก แล้วตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในถ้ำน้ำแข็งแล้วนะ Glacier Cave นะครับ
โหเย็นแล้วก็แบบดูสวยมากเลยเนาะ
หนาวมากหนาวมาก แล้วก็ผมว่าธารน้ำแข็งที่นี่นะถ้าเทียบกับที่อื่นเนี่ยมันมีความสมบูรณ์เนี่ยค่อนข้างสูงมากๆเลยนะก็จะเห็นเป็นชั้นๆนะครับที่เขาทับถมทับถมกันมาเป็นพันๆปีเลยนะแล้วตรงนี้เนี่ยเขาจะมีพวกสถาปัตยกรรมน้ำแข็งนะไม่ว่าจะเป็นพวกคริสตัลใช่ไหมแล้วก็บัลลังก์น้ำแข็งด้วยพวก snowflake อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะ สวยๆครับที่นี่นะฮะค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็ทางเดินอะไรเนี่ยเขาสะดวกสบายแล้วก็ไม่ลื่นด้วยนะฮะ
นี่มันลื่น
ลื่นลื่นลื่น หนึ่งสอง
ฉันอยู่บนบัลลังก์
ตอนนี้เราก็อยู่บนบัลลังก์น้ำแข็งกันแล้วใช่ไหมชอบไหมลูกชอบไหมครับชอบไหมครับลูกชอบไหมชอบใช่ไหม แต่
ยิ้มด้วยยิ้มหวาน
ยิ้มด้วยยิ้มด้วยแต่และนี่ก็คือจุดที่เรียกว่า the peak to be นะครับที่ทิตลิสนะครับเป็นเตียงน้ำแข็งนะ เลื่อนผมกำลังสวมบทเป็นเอี้ยกล้วยนะครับว่าจะนอนยังไงบ้าง นี่เอี้ยกล้วยตอนเตียงหิมะกับเซียวเหล็กนึ่ง <laughs> คุณต้องมาลองนอนนะ The Peak to be ครับที่ทิลิสนะ เอาลงมากับป๊าเอี้ยกล้วยเอี้ยกล้วยมาเอี้ยกล้วยลูกมา นอนนอน เอี้ยกล้วย เอี้ย นี่ หันหน้ามาหันหน้ามาให้หาพี่ปุ้ยเย้ เอี้ยกล้วยเอี้ยกล้วย เอาไหมเอาไหม เอาป้าลงด้วย โหเย็นมาก <laughs> very cool ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นห้องแบบว่าเป็น à la carte นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่เป็น FIT นะครับแล้วผมว่าเหมาะกับทุกคนในครอบครัวครับเพราะว่ามีมุมแบบว่าให้เด็กนั่งมีเก้าอี้เด็กนะครับพร้อมสรรพเลยทีเดียวนะนอกจากนี้แล้วนะครับเมนูเด็กก็น่ารักนะครับมีน้องสมุกกี้นะครับซึ่งเป็นมาสคอตประจำ ที่นี่นะครับทิลิสนะครับเป็นตัวลานั่นเองครับ เมนูของเขาก็ เด็กๆชอบแน่นอนครับเฟรนช์ฟรายนะมี chicken nugget นะครับมีไส้กรอกนะครับไส้กรอกหมูสเต็กหมูนะครับแล้วก็สปาเกตตี้ก็จะมีโบโลเนสแล้วก็สปาเกตตี้นาโปลีรวมถึงพิซซ่ามีพิซซ่าด้วยนะครับ3ชนิดนะฮะแล้วก็มีของหวานนะครับไอศครีมสำหรับเด็กๆนะครับแล้วก็มี ของเล่นใช่ไหมคล้ายๆมีของเล่นด้วยนะครับเป็นขนมหวานนะฮะ ก็สามารถพาลูกมาฝากท้องที่นี่ได้นะครับใครที่มาเที่ยวทิลิสนะครับรับรองว่าอร่อยอย่างแน่นอนครับ นี่เห็นไหมอยู่นี่เลยอยู่นี่เลยเด็กเนี่ย
หลังจากที่ดื่มด่ำกับบรรยากาศอันงดงามบนยอดเขาทิลิสกันแล้วนะครับ ก็ได้เวลาแล้วนะครับที่เราจะกลับลงมาโดยกระเช้าครับ สู่เมืองเอนเกลเบิร์กครับฐานทัพของเรานั่นเองครับ จบจากการทำงานนะครับถ่ายทำกันบนทิลิสกันแล้วนะครับ ลูกชอนของเราก็ทวงสัญญาเลยนะครับ ว่าเขาอยากจะมาเล่นบนสนามเด็กเล่นใจกลางเมืองเอนเกลเบิร์กแบบนี้แหละครับ และที่ผมชอบมากๆนะครับในการเดินทางมาเป็น Family นะฮะก็คือการที่เราได้มีสนามเด็กเล่นอยู่ทุกที่เลยครับที่เราได้เดินทางไปนะครับ แต่ละที่ก็จะมีเครื่องเล่นที่แตกต่างกันไปครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือความปลอดภัยครับที่เขาใส่ใจมากๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นนะครับที่โรยด้วยไม้ฮะเวลาล้มไปก็จะไม่เจ็บตัวนะครับ และทุกที่เนี่ยมี safety ตลอดเลยนะครับ ซึ่งคนเป็นพ่อแม่อย่างเราๆนะครับ ก็สามารถอุ่นใจได้นะครับในทุกสนามเด็กเล่น ที่ลูกของเราได้ไปเล่นกันใน SWITZERLAND ครับ นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ